มาพี่น้องมา โอ้หนึ่งสองสาม โอ้พี่น้องครับเอ้ยได้ยินเสียงบ่ครับ สุดยอดมากเลยมื้อนี้ บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง โอ้โหได้ยินเสียงบ่เนาะพี่น้องเนาะ แตกสวดเลยครับหมานครับมื้อนี้ ว่าแม่นสิบ่หมานก็ยังหมานคือเก่าครับ ครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนมื้อนี้พบกับตักกี้เซียนกุ้งแห่งบ้านหนองโพน วันนี้นะครับจะมาใส่กุ้ง นี่ก็เป็นตุ้มกุ้งของเรานะครับ สูตรเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็คือ สูตรหยังก็แม่
ไข่ขาว
สูตรไข่นะครับพี่น้องไข่กับห้ำกับหัวอาหารปลาดุกนะครับจากคลิปเก่าๆเฮานะครับ บ่เก่าดอกล่าสุดวังหันนี่ล่ะ มื้อนี้เฮามาในจำนวน8หลังคือเก่านะครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ใส่ตะเวนจังหน่อยครับบรรยากาศรอบข้างครับพี่น้อง
มันร้อนพี่น้องมันร้อน
นี่ครับมื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนตะนายเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
มันสิถูก
วิธีการใส่พร้อมกันนะครับเอาอีแม่ถือไว้ นั่นแหละนั่นแหละปะนั่นนั่นแหละ มาครับพี่น้องครับ ใส่แรกแหกหมันก่อนอื่นต้องขอเจ้าถิ่นเจ้าฐานก่อนครับ เพื่อที่สิได้มันหมาน เอาหินทับไว้ครับพี่น้อง บางคนถามว่าเอาค้อนซ้อไปหยังบ่เดี๋ยวไปตีไผครับเอามาตอกลักครับเดี๋ยวหันไปทางนั้นเด้อบัดที่นี่ หันมาครับพี่น้องหันมาเห็นบ่แม่เห็นบ่
เห็นล่ะเนาะ
เห็นแล้วเนาะอยู่นี่แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าปกติบ่ค่อยได้ถ่ายเห็นยามมีแสงนะปกติสิมาใส่ค่ำๆนะครับ สองหลังแล้วพี่น้อง สองหลังนะครับสองหลังแล้วบาดที่นี่หลังที่สามมัน นี่ไปมองหันเฮานั่นแหละครับพี่น้องนั่นแหละครับมองหันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เอาไปจักสองไส้ครับมองหันเพราะว่ามันเคยถืออยู่มองหันนะครับ
คือเอาอีห่างอยู่
อีห่างตัวหมันได้พี่น้อง เนี่ยอย่าให้มันเอียงแน่นอน ลงครับพี่น้องลงก่อนมานี่ สำรวจ พ่อมองแล้วครับพ่อมองแล้ว ไปเห็นหมองใส่แล้วพี่น้อง ใส่นี่ดีกว่า
เกี่ยวแน่
อยากเพิ่นล่ะ หาแนวทับก่อนครับก่อนอื่นเขาต้องเกี่ยว ไอ้ล่ะ โอเคครับพี่น้อง แม่กดปุ่มสีแดงเลย เอาละครับพี่น้องเหลืออีก2ไส้นะครับเดี๋ยวเราก็สิไปใส่หมองหุ่นนะครับแต่ว่าก็สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวถ้ารุ่นน้ำมื้ออื่นเช้านะครับว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายส่ำใดนะครับก็หารุ่นไปพร้อมกันครับพี่น้องเจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยามดึกจังหน่อยมื้อนี้ ตี 5ครับมื้อนี้
เต้นออก
อันนี้คือลอยวะหัวอาหาร หัวอาหารทำไมมันลอย
นี่เหรอ
นี่อยู่
มันลอย
พ่อได้เคาะละหลังนี้บ่ค่อยถือกหลายปานใดดอก
มันหนีเลย
ไปนี่ครับพี่น้องเฮา ใช่แล้วครับ ใส่ข่อยไปใส่ละหั่น เอ๊ะ กินเลิกครับมื้อนี้กินเลิก มื้อนี้กินเลิกจักหน่อย <laughs> กินเลิกครับกินเลิก หลังสองครับหลังสอง หลังสามเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งนำกัน เอานี่ไว้ก่อน มา เอา ไว้ก้อนหิน ยามนั้นจึงมีแนวทับครับพี่น้อง เอามื้อนี้คือบ่ปานใดวะแม่ เนาะมื้อนี้อากาศเย็นๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นครับ มาดูฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นจั่งใดครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอเคเลยเด้นี่ โอเคเลย ตัวนี้หนักแฮง เออ ตัวนี้ถืกหนักแฮง เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้ครับ ทางนี้เราบ่ค่อยใส่ครับ บ่เคยใส่เลยนะครับทางนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง พี่น้องครับ ทางนี้บ่เคยใส่ครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ มีอยู่แต่ว่าบ่เข้า บ่ค่อยเข้าครับ มื้อนี้มันหนาวครับ ข้อยก็หนาวคือกันครับพี่น้อง ครับ มื้อวานมาใส่ฮอดพี้แล้วครับ แต่ว่าบ่เคยใส่เด้ทางนี้ สิเป็นจั่งใดบุ โอ้ ทางนี้บ่เข้าครับพี่น้อง ทางบ่เคยใส่กับบ่คือเนาะ ลอยน้ำยามมื้อนี้ เอ้า หลังนี้ไคแน่ครับพี่น้อง เออ ดีแน่ครับ หลังนี้ หลังสุดท้าย ยังมีการสั่นไหวนะครับ เดี๋ยวไปฝั่งนั้นครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้กันครับพี่น้อง โอ้โห ได้ยินเสียงบ่น้อพี่น้องเนาะ แตกสวดเลยครับ หมานครับมื้อนี้ ว่าแม่นสิบ่หมานก็ยังหมานคือเก่าครับมื้อนี้ บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวัง เดี๋ยวไปเคาะอยู่เฮือนครับพี่น้อง ฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งดินเหนียว ดินทรายนะครับ บ่รู้ว่าสิถืกบ่ เก็บหินก่อนเนาะ ตอนแรกเนาะ มาพี่น้องมา โอ้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ พี่น้องครับเอ้ย ได้ยินเสียงบ่ครับ สุดยอดมากเลยมื้อนี้ บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง ทีแรกเริ่มต้นสองสามอันว่าแม่นสิบ่ได้แล้วครับ มาเจอฝั่งทางนี้ครับ สุดยอดครับ สุดยอด บอกได้เลย บอกเขาได้คำเดียวว่าสุดยอด วางไว้ก่อนโอ้หลายแฮงครับพุ่น เอามาเบิ่งหม้องนี้ครับ หม้องนี้ตั้งสูงเลยนะครับ ตัวนี้ตั้งสูงเลยนะครับเพราะว่า เราใส่สูงนั่นแหละมันเลยตั้งสูงทามลาม เอาไปเบิ่งนำกัน หนึ่งสองสาม โอ้หลายอยู่ตัวล่ะ ห่วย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 บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้นี่ครับพี่น้อง หลายหลายหลายสูงก็หลายคือกันครับ เอ๊ะ ไหม้ทางตาข้อยพี่น้อง โอ้โห ป๊าดหนักอีหลีตัวนี้ ป๊าดพี่น้อง หนักอีหลีเดี๋ยวไปเคาะกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับมาลุ้นมาเทไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อสูตรเก่าสูตรหอมนั่นแหละครับห้ำไข่แล้วก็ หัวอาหารปลานะครับ มื้อนี้ยามดึกจักหน่อยครับมันเลยบ่ค่อยเข้าปานใด ช่วงกุ้งเข้ามันสิเข้าช่วง ก่อนสิเช้านะครับ
ก่อนสิเช้า
แม่นก่อนสิเช้า
ก่อนสิสาย แดดแม่นเที่ยงเลยเด้
แต่ว่ามื้อนี้เราก็ถือว่า ไคแหน่อยู่ครับ แต่ว่าก็สิบ่ส่ำมื้อวานครับเพราะว่ามื้อนี้อากาศมันหนาวครับมื้อนี้ ใส่กุ้งจั่งใดครับหนาวหนาวยังถูกครับนี่ก็ยังถูกครับมื้อนี้ อากาศหนาวครับมื้อนี้ แปดหลังครับมื้อนี้เรา เอาเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง หลังใดสิหมานหลังใดสิได้หลายนะครับ เอ๊ะ โอ้ หลังนี้ครับพี่น้องตัวแตกสวดนี่
เอาแม่น
เคาะดีๆเด้อ ยังอยู่ในไส้พี่น้องต้องเบิ่งนะครับเวลาเคาะนะครับ หามันยังอยู่ในไส้นะครับ เพราะว่าส่วนมากมันสิคาอยู่ปากมันบ่ออก
โอ้หลังนี้ก็จาบอยู่
เออ
จาบ อีโซเซ่เขาว่าติ
เขาหุ่นเต้นโดดิดงอยู่
พวกมันเต้นโดงๆเลยนี่ ตัวใหญ่ๆ
เอาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องเบิ่งตัวนี้นำกัน
มันก็เข้าอยู่ดอก
โอ้เนาะมันก็เข้าอยู่เดะล่ะ นี่พี่น้องก็ถือว่าได้หลายครับมื้อนี้
มันก็เบิดไปนำเนาะ
แม่นมันก็น้อยไปนำครับนับมื้อนับน้อยไปนำครับ
สงกรานต์มันก็บ่ได้กิน
ผลงานของเรา
อันนี้บ่ได้ปานใด
มื้อนี้
อันนี้บ่หมาน
บ่ค่อยหมานปานใดแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะครับผม เรียกเหยื่อออกระวังมันอยู่ในนี้เด้อแม่ส่วนมากมันสิอยู่ในหัวเหยื่อนำ
อืม มันกินบ่นั่นมันกินจนเบิดแล้วนะ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้มันเบิดไวว่ะสมว่ามันบ่เข้าเนาะ ครับพี่น้องครับมาแม่มานี่ครับ
อืม นี่มันอยู่ในนี่กลาง
โอ้นี่ครับกุ้งเต้นสดๆใหม่ๆครับก็ถือว่าอู้นี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่เดะพี่น้อง เห็นบ่พี่
ตัวใหญ่ ก็ตัวงามๆ
มีแต่ตัวงามๆครับงามซุมื้อครับกุ้งเราครับพี่น้อง โอ้แจ๋วครับแจ๋วมื้อนี้ ถือว่าไคแหน่อยู่ครับอากาศหนาวๆกุ้งก็ยังเข้าคือเก่านะครับผม โอเคพี่น้องครับขอตัวไปล้างกุ้งก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ